จ้าใครมีปัญหานะคะ ผิวแห้งผิวคล้ำน้ำเสียอยากมีออร่านะแม่ผิวไม่สู้แสงวันนี้แหละคุณพี่กดมานินกลูต้าคอลลาเจนโปรคู่ไปทานได้เลย วันนี้ราคาจึ้งราคาปัง 259 บาทได้ไปทั้งหมด 120 ซองเลยนะคะพี่ๆจ๋าจากราคาเต็ม 490 บาท วันนี้เข้ามาแล้วนะแม่ไม่ต้องลังเลเลยสั่งซื้อไปได้เลยแม่แกล้งๆกดแกล้งๆจิ้มมาได้เลยนะคะ วันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะจ๊ะแม่ๆจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับโปรคู่เนาะได้อะไรบ้าง ได้คอลลาเจนนะคะ1ห่อนะคะมี 60 ซองเลยกลูต้านะคะ1ซองใหญ่ๆมี 60 ซองเช่นกัน วันนี้พี่ๆกดไปได้เลยนะคะแพ็คคู่กลูต้าบวกคอลลาเจนไปทานเสริมกันได้เลย รวมกัน 120 ซองจากพี่ๆจ๋าน้องจัดโปรให้ flash sale เฉพาะในไลฟ์นี้เลยนะคะเหลือแค่ 259 บาทเท่านั้นเลย นี่มีคุณพี่บอกว่าได้ 230 บาทค่ะแรงมากคุณพี่สาคุณพี่รีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ชำระเงินหรือยังถ้าไม่ชำระเงินระวังนะคะคูปองหมดก่อนนะจ๊ะลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวไปจ้ะพี่ๆจ๋าลูกค้าใหม่น้องก็มีคูปองพิเศษให้ด้วย กดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะคะคุณพี่ใครกดติดตามแล้วพิมพ์เข้ามาบอกน้องนะเดี๋ยวน้องเปิดคูปองพิเศษให้เลยลดจึ้งๆฉ่ำๆไปเลยจ้าวันนี้ราคาเหลือแค่259 บาทตะกร้าขึ้นฮอตแล้วจ้าพี่ๆจ๋าตะกร้าขึ้นฮอตแล้วนะใครกดไม่ทันน้องจ๋าบอกเลยคุณพี่ไปจ่ายราคาเต็ม490 บาทได้เลยวันนี้เป็นโปรคู่คอลลาเจนนะคะบวกกับกลูต้าถุงม่วงเลยค่ะเขาจะเป็นรสชาติแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นะคะส่วนกลูต้าเนี่ยจะเป็นรสชาติแบบองุ่นเลยแม่อร่อยมากๆเลยค่ะเขาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันด้วยเพราะฉะนั้นคือใครที่แบบว่าควบคุมหุ่นอยู่ก็คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะพี่ๆสามารถทานได้เลยนะจ๊ะมีคอลลาเจนหลายชนิดมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเปปไทด์ dipeptide type 2นะคะก็คือช่วยเรื่องผิวเรื่องผมเรื่องเล็บก็คือข้อเข่าด้วยแม่ครบจบใน1ซองนะคะกดไปทานได้เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะโปรคู่คอลลาเจนกลูต้าเหลือแค่259 บาทมีใครได้ถูกกว่านี้ไหมพี่ๆจ๋าเมื่อเช้าพี่ๆบอกว่าได้ไป230 บาทนะคะอ่ะใครได้ราคาถูกกว่า259 บาทไม่ต้องลังเลเลยแม่หรือใครเข้ามาอุ้ยเจอ259 บาทพอดีเลยคุณพี่กดสั่งซื้อชำระเงินไปได้เลยนะคะวันนี้ได้ถุงใหญ่สะใจกันไปเลยแม่120 ซองนะคะถุงละ60 ซองคอลลาเจน60 ซองกลูต้า60 ซองนะคะทานแค่วันละ1ซองเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าชงกับน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องได้หมดเลยนะคะจะทานก่อนนอนหรือว่าทานหลังตื่นนอนก็ได้เนาะตอนท้องว่างเนี่ยทานได้เลยแม่เป็นรสเบอร์รี่รสองุ่นค่ะแม่จ๋ามีส่วนผสมเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนผงทับทิมนะคะหรือว่าเมล็ดองุ่นเนาะช่วยเรื่องชะลอวัยต้านแก่นะคะสร้างคอลลาเจนลดการเกิดสิวผิวแข็งแรงลดอาการอ่อนเพลียนะคะกดไปทานได้เลยตัวนี้รสชาติอร่อยมากบอกเลยแม่ทานแล้วติดใจแน่นอนนะคะสั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่รอรับสินค้าได้เลยนะ LED 259 บาทก็คือคุ้มมากๆเลยแม่เหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยแม่ใครไม่ทันนะคะคุณพี่ไปจ่ายราคาเต็มได้เลยแอดมินบอกเหลือไม่ถึง5ออเดอร์สุดท้ายแล้วจ้าโปรคู่กลูต้าคอลลาเจนนะคะ5ออเดอร์สุดท้ายนะคะใครจะกดรีบกดรีบชำระเงินได้เลยนะใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ตอนนี้นะคะระวังไม่ทันเพื่อนคุณพี่รีบกดชำระเงินได้เลยนะคะแล้วก็พิมพ์มาบอกน้องนะจ๊ะน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยจ้า